เลนอยู่ตรงนี้แต่ไม่ชอบมองจอ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มันอาจจะต้องมองจอตรงนี้แน่นอน สวัสดีครับผมเบสนะครับและนี่คือ BestBlox ครับผม ว้าวไม่ได้อัพคลิปมาเกือบปี เป็นไงทุกคนสบายดีกันบ้างไหมนะครับ มันมีเหตุผลนะครับที่ผมทำคลิปนะครับว่าผมมีสปอนเซอร์ เจ้าขอบคุณนะครับที่มีสปอนเซอร์เข้ามานะ ก็ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube เลยทำแต่ TikTok นี่เลยลงทุนในการเช่าโรงแรมมาถ่ายคลิปเลยนะครับ เพราะว่าบ้านรกมาก เป็นไงทรงผมใหม่ไม่เชิงใหม่หรอกปล่อยยาวไปแล้วอะไรอย่างงี้ช่างมันปิดสิว ประเด็นในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็เป็นประเด็นที่แบบว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่พูดหลายภาษา เช่น เราเป็นคนไทยเราพูดภาษาไทยเนาะแล้วเราพูดอังกฤษด้วย แล้วก็พูดภาษาที่ สาม สี่ ห้า แล้วบุคลิกและนิสัยของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามภาษาที่เราพูดนั้นด้วยหรือเปล่า ซึ่ง topic นี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ถ้าเราเปลี่ยนภาษาเนี่ยบุคลิกท่าทางนิสัยเราจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมเปลี่ยนนะ มันก็มีงานวิจัยหลาย ๆ งานเนี่ยที่วิเคราะห์ว่า เออ ถ้าเราเป็นคนพูด สอง ภาษาแล้วอะแล้วนิสัยเราเปลี่ยนไปตามภาษานั้นอะน้ำเสียงกริยาท่าทางสายตาบุคลิกทุกอย่างเปลี่ยนไปจริง ๆ มันมีงานวิจัยมา อิงจากเว็บรอยเตอร์อันนี้นะครับผม การเปลี่ยนภาษานั้นเปลี่ยนบุคลิกได้จริง ๆ เหรอ คนที่สามารถพูดได้มากกว่า สอง ภาษาหรือ สาม ภาษาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสัญชาตญาณมีการสวิตช์ทั้งนิสัยบุคลิกการพูดจาเกือบจะทุกอย่างแหละ แต่ว่ามันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับ ก็มีนักวิจัยครับจากสหรัฐอเมริกานะ ชื่อว่าเดวิดลูน่าลอร่าเอเพลคิโอไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ได้ศึกษาผู้หญิงกลุ่มพันธุ์ฮิสปานิกนะครับผม พบสิ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า frame shifting ซึ่งไอ้ frame shifting เนี่ยเป็นคนที่ลักษณะว่า เออ บุคลิกท่าทางในการพูดอุปนิสัยหรือน้ำเสียงบางอย่าง เปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนภาษา ซึ่งนักวิจัยเนี่ยนะครับได้บอกอีกว่าภาษาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในที่ที่ต่างกันและวัฒนธรรมที่ต่างกันในแต่ละที่อยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมนั้นน่ะจะเป็นยังไง ผู้คนเป็นยังไง พฤติกรรมเป็นยังไง ซึ่งหนึ่งในคนที่มาร่วมงานวิจัยเนี่ยผู้หญิงฮิสปานิกนี่แหละครับ ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยพูดภาษาลาติโนหรือภาษาสเปนจะมีความที่แบบว่ากล้าได้กล้าเสีย มีความสู้อ่ะคือใจสู้เลยอ่ะคือมีความมั่นใจสูงมาก พูดแบบปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดปั๊ดคล่องตัวแล้วก็มีความมั่นใจสูงกล้าได้กล้าเสีย แต่พอเขาพูดภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยกลับเป็นอีกบุคลิกหนึ่งเลย พอเขาพูดภาษาอังกฤษเขาจะรู้สึกว่าไม่มีความหวัง รู้สึกเหงา รู้สึกเดียวดาย ไม่มีใครเข้าใจเขา So the language can use activate cultural mindset, which in turn influence social perception, thinking, and behavior. According to our research, moreover, dialectical thinking predict that bilingual context would have more self-perceived personality and behavioral variations. And how being multilingual affects your personality. Multilinguals are likely to think about who speak to whom, who understand context, and who speak in what environment. It has been even shown that they are more sensitive to the others when it comes to categorizing meanings.
So if you can see that and I speak three languages, right? Thai, English, you can recognize the sound is really different, right? So in Thai, it means like I'm confident with something, but in not to the max. I feel like I'm a shy person, introvert person. I cannot face the stranger guy, a stranger woman, and I don't have any brave to do anything. So I'm not the guy who take risking and doing anything. So that is my opinion. After that, when I change to speak to English in front of my camera, it's really different. I can use simple words, not hard to understand what I'm saying. I can speak all day. I can tell everything. I, I can talk in the deep conversation in English. It's very different. เมื่อผมพูดภาษาไทยผมก็จะเป็นแบบนี้ But if I change to English, the sound is gonna be like this one. เรื่องความมั่นใจในการเล่นของภาษาเนี่ยก็น่าจะมีผลเลยนะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราเพิ่งเรียนภาษาตอนแรกๆนะไม่ว่าภาษาไหนก็ตามก็คือคุณก็ยังไม่มีความมั่นใจหรอกเพราะคุณยังพูดไม่ได้ ซึ่งเป็นเออทีนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะ เพราะนี่ก็คือผมลองพูดสามภาษาแล้วมันก็มีบุคลิกที่ต่างกัน แต่ในนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจครับท่านผู้ชม ก็คือเราจะมีกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยที่สามารถพูดได้ สอง ภาษา สาม ภาษา สี่ ภาษา ห้า ภาษา หรือบางคนเนี่ยพูดได้ ยี่สิบ กว่าภาษา สี่สิบ ภาษาก็มีคนนี้มันเจ๋งมาก คนกลุ่มนี้นะเขาเรียกว่า polyglot ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่มากในสำหรับประเทศไทย แต่ผมอะก็รู้เรื่องนี้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ กลุ่ม polyglot เนี่ยนะครับเป็นกลุ่ม community ที่ชอบเรียนภาษานะครับไม่เกี่ยงภาษาด้วย เวลาเขาจะแบบจะพูดภาษาอะไรเขาก็จะอ่ะวันนี้เรานัดมาพูดภาษานี้กันนะแล้วเขาก็จะฝึกภาษานั้นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลุ่มคน polyglot เนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะผมรู้สึกชื่นชมสุดยอดมากคือชื่นชมมากๆเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเรียนรู้กันตลอดเวลาเขาเรียนภาษากันทุกปีเขาแบบมี action ที่แบบอยากพูดภาษานู้นคนนี้ เพราะว่าการพูดภาษาใดภาษาหนึ่งอ่ะในท้องถิ่นนั้นอ่ะมันเป็นมันเป็นประตูที่เปิดโลกให้เข้าใจ culture วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของคนตรงนั้น polyglot มันก็มีตามใน YouTube เนี่ยสามารถ search ได้นะ polyglot ที่ผมชอบเนี่ยก็จะมีเรนนี่บอเทสก็จะเป็นคนแอฟริกันที่พูดได้หลายภาษามากตอนนี้ก็ไม่รู้จะว่าตอนนี้เขาอยู่สิงคโปร์หรือเปล่าซึ่งอีกช่องหนึ่งเนี่ยที่ผมชื่นชอบคือไอเคนเน่ผมดูตั้งแต่คลิปเขาที่เป็นช่อง วี อาร์ คือเล่น วี อาร์ Chat แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็พูดไทยได้นิดหน่อย ผมชอบดู วี อาร์ Chat ที่แบบคนพูดหลายภาษา หลังจากที่ดูคลิปของอาเคนเน่ที่มีคนพูดหลายภาษาแล้วเล่นเกม วี อาร์ Chat แล้วคนในเกมแม่งประทับใจได้อะแต่บางทีอะคอมพิวเตอร์ผมอะมันไม่แรงพอว่ะที่จะเล่นเกม วี อาร์ Chat อะไรเงี้ยเพราะคอมมันเก่ามากเลยผู้ชม ใช่แล้วครับผม คุณต้องมีคอมพิวเตอร์ที่ดีในการเล่นเกม วี อาร์ Chat เพื่อที่จะไปพูดภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นและจีบสาวญี่ปุ่นได้นั่นเอง <laughs> ผมขอแนะนำ Acer Nitro ห้า <laughs> เอาไว้ด้วย เอามาตัดต่อที่นี่แหละ โอ้โหโอ้แต่คอมนี่มันสวยมากเลยนะ มันไม่ได้หนา คือมันจับพอดีมือแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป เหมาะกับเกมเมอร์อย่างผมมากเลยนะ เครื่อง Acer Nitro ห้า มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด สุดลื่น ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสอง และมีหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี เล่นเกมจนจนตาแตกไปเลย แถมการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ เล่นเกมทีแบบลื่นหัวแตกไปเลยนะ โอ้สุดยอด Acer Nitro ห้า เป็นโน้ตบุ๊ก gaming รุ่นยอดนิยม เร็ว แรง คุ้มค่า ตอบโจทย์ทุกสายไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่จะเอาไว้เรียน ทำงานหรือเล่นเกม ถ้าเป็นสายออฟฟิศไม่ว่าจะตัดต่อหรือทำงานก็เหมาะสมไปซะทุกอย่างเลย เพราะมี Intel Gen สิบสอง จับคู่กับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series และยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows สิบเอ็ด ที่จะใช้งานได้อย่างราบรื่นทุกสถานการณ์ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น Acer Nitro ห้า มี Xbox PC Game Pass แถมมาพร้อมกับเครื่องให้ได้เล่นกันฟรี หนึ่ง เดือน ซึ่งสามารถเล่นเกม พี ซี ได้มากกว่า หนึ่งร้อย เกมกับเพื่อนๆ บน Windows อีกทั้งยังรวมเกมดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Sea of Thieves Forza Horizon ห้า Halo Minecraft และเกมอื่นๆอีกมากมาย และเกมใหม่ที่เปิดตัววันแรกจาก Xbox Game Studios
เอาดิหนึ่งเดือนเนี่ยเล่นไปเลยร้อยกว่าเกมใน Xbox อะเล่นให้หมดเล่นให้คุ้มเลย และตอนนี้ผมเนี่ยก็มีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เล่นกันนะ ถ้าใครอยากรับ Xbox PC Game Pass ไปใช้ฟรีๆเนี่ย มีทั้งแบบ สาม เดือนแล้วก็แบบ หนึ่ง ปีอะสิบสอง เดือนเลยอะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ไปตอบคำถามในแฟนเพจของผมนะครับ BestBlox ว่าท่านเนี่ยอยากเล่นเกมไหนใน Xbox PC Game Pass มากที่สุดนะครับ พร้อมบอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไร พร้อมติด แฮชแท็กตามข้างล่างดังนี้นะครับ นี่นี่ตรงนี้เห็นป่ะ เฮ้ยมันมันเกินเหรอ ดึงขึ้นมา <laughs> โอเค ทุกคนใครอยากฝึกภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีอะไรก็ตามเนี่ยแล้วแบบอยากไปเล่นเกมใน VRChat เนี่ยก็ถ้ายังไม่มีคอมแรงๆนะก็สามารถซื้อ Acer Nitro ห้า ได้นะครับ มีขายที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือจะเข้าทาง Acer Store ก็ได้สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้คิดถึงทุกคนจังเลย